ลง YouTube ได้ไหม
ได้ ลงดู YouTube ได้ลงอย่างอื่นไม่ได้ อ่าสวัสดีกันอีกรอบค่ะ คลิปนี้เราจะมาต่อเชื่อมจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเรา warm นะ warm ขึ้น warm ลง warm ด้วยโป้งไปแล้วนะคะ ทีนี้เราพอเราเปิดประตูลมซื้อเราก็ฟื้นลงมาปัดออกปลายเท้าลูกค้าแล้วเราจะมาจะเริ่มขาซ้ายก่อน ดูวิธีการนั่งของพี่เฟสนะคะ พี่เฟสขึ้นมาใช่ไหมคะ พี่เฟสเปิดประตูลม เปิดประตูลมแล้วปัดออกปุ๊บ พี่เฟสยังนั่งอยู่จุดเดิมนะคะ เสร็จแล้วเอามือเรานะคะดูนะ เอามือเราสวยงามท่าสวยงามไหม <laughs> เอามือช้อนใต้ข้อเท้าลูกค้านะ มือนี้นะคะ จับมาแล้วก็ดัน เห็นไหมคะ ง่ายๆนะ ดัน จบนะคะ เสร็จ ให้ยกขาข้างที่อยู่ขาที่พับ ขึ้นมา แล้วก็ ให้อันนี้ค่ะ อยู่ระหว่างลำตัวของเรานะคะ เนี่ยค่ะส้นตีนลูกค้าเนี่ยนะคะ อยู่ระหว่างส้นตัวเนี่ยตัวระหว่างกลางของเราพอดี เพราะว่า มันจะเป็นการต่อเนื่องที่ง่ายนะคะ มันจะเป็นการต่อเนื่องที่ง่าย เสร็จแล้วก็เราก็จะมาวอร์มขานี้นะคะ ตอนนี้พี่เฟรนนั่งลงไปกับพื้นนะคะ เพราะว่าตัวพี่เฟรนเป็นคนมีน้ำหนัก แต่ถ้าคนไม่มีน้ำหนักกรุณานั่งบนส้นเท้าตัวเองนะคะ แล้วลงลงน้ำหนักแบบนี้ แต่ของพี่เฟสอะพี่เฟสทำให้ดูก่อน พี่เฟสเป็นคนน้ำหนักเยอะนะคะ พี่เฟสเป็นคนใช้ body language body language body weight เป็น เพราะฉะนั้นพี่เฟสจะอยู่ในลักษณะนี้ ทีนี้เราจะมาวอร์มนะคะ หนึ่งนะคะ การนวดไทยไปช้าๆค่ะเคลิ้มเคลิ้มเห็นไหมคะเคลิ้มไปค่ะคุณขาว อันนี้เขาเรียกว่าวอร์มแบบไต่นะคะ อันนี้สไตล์พี่เฟสนะ บอกเลยนะ เรา เราเอาไว้นวดให้ที่รักของเรา แล้วเราก็นวดทั่วๆไปได้ เพราะฉะนั้นสไตล์การนวดของพี่เฟสจะเป็นแบบไต่เป็นส่วนมากนะคะ จะไม่ค่อยมีเทคนิคมากมาย เทคนิคส่วนตัวมันเถอะอ่ะไปค่ะ เราก็จะไปแบบเคลิ้มเคลิม น้ำหนักอยู่ที่ส้นมือนะคะ ได้ไหมคะคุณลูกค้า
ได้ค่ะได้ค่ะ ดีๆนะคะเดี๋ยวไม่ให้ติ๊บ
เราก็จะแบบ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ถามว่าจุดนี้จะสังเกตได้จากอะไร จุดนี้สังเกตได้ว่ามือเราจะอยู่บนตะเข็บกางเกงลูกค้าพอดีเลยค่ะ ตะเข็บกางเกงนะคะ มันจะมาประมาณนี้ มือเราก็จะไป มันจะค่อมอยู่บนตะเข็บลูกค้า ตะเข็บกางเกงพอดีเป๊ะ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 เลยนะคะ ไล่ขึ้นไป แล้วเราก็จะไปย้ำส่วนบนให้เยอะหน่อย ท้ายบอดี้ของเรานะ อ่าลงอันนี้คือการวอร์มนะคะ เดี๋ยวพี่เฟซจะมาเชื่อมท่าให้เมื่อได้จบข้างไปแล้วนะอ่ะทีนี้เราจะทำแบบไหนได้อีกสมมติว่าเป็นคนตัวเล็กนะคะคุณเฟรชแล้วจะทำยังไงดีตัวเล็กก็ยกก้นขึ้นมาค่ะลูกลูกค่ะ เท้าลูกค้ายังอยู่ระหว่างขาเราเหมือนเดิมนะคะจุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ ไคลแม็กซ์มันก็อยู่จุดนี้แหละค่ะที่ร่างทั้งหลายอ่ะ ยังอยู่จุดเดิมแต่เป็นการยกก้นของเราขึ้นมาทับส้นเท้าเราไว้นะคะ อ่า วอร์มไป อันนี้วอร์มแบบไต่กันนะ มีน้ำหนักมากกว่าใช่ไหมคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ซิไหมคะ
ยังได้อยู่ค่ะ
นะคะไต่ขึ้นมานะคะไต่ตำแหน่งเรายังอยู่ที่เดิมแต่น้ำหนักเราจะได้มากกว่าเดิมเพราะว่า ด้วยเรายกก้นมาแล้วแล้วก็น้ำหนักของ body ของเราก็จะทิ้งลงมาที่แขนได้มากขึ้นนะคะ อันนี้คือเป็นการวอร์มแบบไต่นะ แล้วพูดไต่พูดไต่ไปเลยค่ะแล้วก็สายสายสาย <laughs> อ่าทีนี้ วอร์มแบบมือคู่ตะกี้วอร์มแบบมือเดี่ยวนะคะเราเรียกว่าวอร์มแบบมือเดี่ยวเราไต่ขึ้นไปทีนี้วอร์มแบบมือคู่ก็ทำได้เช่นกันนะคะวอร์มแบบมือคู่ก็ทำได้เช่นกัน อันนี้คือวอร์มแบบมือคู่นะคะ ลูกค้าชอบประมาณไหนคะ คู่หรือเดี่ยว
อืมคู่ค่ะ
คู่ได้น้ำหนักกว่านะคะอืม แล้วแต่จะเอาไปใช้นะคะถนัดแบบไหนก็จะแบบนั้นนะคะลูกๆค่ะ อ่า ทีนี้การวอร์มเราก็ได้แล้วนะคะทั้งสองอย่างสามอย่างก็แล้วแต่นะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มเล่นเส้นนะคะ รอบนี้ เราจะไล่เส้นฝ่าเท้าสามเส้นสามเส้นของฝ่าเท้า เส้นนิ้วโป้งนะคะแล้วก็เส้นนิ้วกลางนะคะแล้วก็เส้นนิ้วก้อยนะคะ พี่เฟย์ต้องยกมือแล้วก็ทำเส้นให้ดูนะคะคงไม่สามารถยกตีน แล้วเอาเส้นให้ดูได้เกรงใจค่ะ ดูดีเนาะอ่ะพอมาถึง น่องน่องนะคะมันจะมีเส้นใต้กระดูกนะคะจับดูเลยนะคะจะมีกระดูกแล้วก็นับหนึ่งมาที่เส้นใต้กระดูกนะคะพอเส้นใต้กระดูกนี่คือเป็นเส้นที่หนึ่งแล้วก็ห่างจากเส้นที่หนึ่งมาดูนะการวัดก็คือประมาณสองนิ้วมือก็จะเป็นเส้นที่สองนะคะเส้นที่สองแล้วก็เส้นที่สามของน่องด้านในนี้จะเป็นเส้นเอ็นร้อยหวายนะอันนี้ง่ายๆดูจากเส้นเอ็นร้อยหวายเนาะ อ่ะเราไปเลยนะคะ ท่อนบนส่วนมากพี่เฟสก็ยังจะใช้ ฝ่ามืออยู่เพราะว่า ขาท่อนบนด้านในจะเป็น ช่วงที่เซนซิทีฟเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยใช้นิ้วโป้งเท่าไหร่เพราะว่าทำไมถึงไม่ใช้นิ้วโป้งเพราะว่ามันเป็นบริเวณที่เล็กนะคะมันเป็นบริเวณที่เล็กแล้วเวลาลงหนักๆแล้วมันจะเขาเรียกว่าแสบเนื้อว่างั้นเถอะเนาะแต่ถ้าคนไหนที่ซาดิสได้ก็จิ้มได้
เขาเรียกว่าจกค่ะ
ค่ะ อ้าวเราจะไปกันเลยนะคะเราจะเริ่มที่โป้งนะคะ เราจะไปโป้งคู่ก็ได้โป้งคู่คืออย่างนี้อย่างนี้โป้งคู่จะคู่คู่ซ้อนเพราะว่าไม่มีน้ำหนักก็ได้นะคะคู่คู่ต่อก็ได้นะคะหรือว่าย้ำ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 กันก็ได้แล้วแต่คุณ นะ อันนี้เส้นนิ้วโป้งนะ อันนี้เส้นกลาง ดูวิธีการนะคะว่าพี่เฟสยังอยู่ที่เดิมยังไม่เปลี่ยนไปไหนเลยเห็นไหมคะพอเราลงเสร็จเราลงมาเราก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ทีนี้ถ้าน้องๆต้องการน้ำหนักน้องๆต้องนั่งท่านี้นะคะ เพราะน้ำหนักจะได้มา เส้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่เฟสจะเป็นคนชอบ ไล่นิ้วเนาะ เส้นแรกไม่ต้องขึ้นไปสูงมากเพราะมันจะเจ็บมากให้ขึ้นให้วัด เหลือประมาณหนึ่งฝ่ามือแล้วมันจะถึงตรงโน้นนะมันจะถึงข้อนะคะมันจะถึง หัวเข่า
หัวเข่า
ไอ้ยะ ให้วัดสักประมาณฝ่ามือมันจะถึงหัวเข่าให้หยุดนะคะเพราะว่าจริงๆถามว่ามันต่อไปได้ไหมต่อไปได้นะคะสำหรับลูกค้าที่นวดหนักคือสามารถนวดต่อขึ้นไปได้แต่สำหรับคนนวดเบาไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเส้นนี้ค่อนข้างจะเซนซิทีฟมากเสร็จแล้วเราจะมาเส้นสองเส้นสองเราจะนวดลงนะคะ ให้ออกมาจาก ข้อเข่าประมาณสามนิ้วมือนะคะเราก็จะประมาณนี้อ่ะ ทำไมนะเชื่อมท่าให้ พอเป็นเส้นร้อยไหมให้กดคู่แล้วก็งัดขึ้นนะคะกดคู่แล้วก็งัดขึ้นนะคะเป็นออฟเอ็นร้อยไหม เส้นสามนะคะขาใน กดแล้วงัดนะคะลูก อ่าเสร็จแล้วเราจะขึ้นขาท่อนบนได้เลยนะคะขาท่อนบนเราก็ยังจะเหมือนเดิม โดยวิธีย้ำได้เหมือนเดิม แล้วเราจะมาเส้น เส้นในต่ำกว่า ครั้งแรกก็คือขึ้นเราจะขึ้นเส้นตะเข็บใช่ไหมคะครั้งที่สองคือให้เราใต้ตะเข็บลงมานะคะใต้ตะเข็บลงมาแล้วก็ดัน การนวดใต้ตะเข็บจากที่เรานั่งอยู่บนก้นแล้วเราต้อง ลงมานะคะเพื่อที่น้ำหนักจะได้ส่งไปสี่สิบห้าองศาทะแยงมุมนะคะ เสร็จแล้ว ใช้มือด้านนี้วางไว้นะคะแล้วใช้มือนี้โกยขาด้านนอกเข้ามา เส้น ไอ ที แบนนะคะขาด้านนอกโกยสักสองสามรอบ ให้รู้จักที่จะโยกตัวเองผ่าน body นะคะดูนะเวลาเวลาดูพี่เฟซนวดอย่าดูแต่มือนะคะให้ดูวิธีการ โดยส่วนมากพี่เฟซจะไม่ค่อย move จากที่เดิมแต่พี่เฟซจะใช้ร่างกายของพี่เฟซขยับอย่างนี้แต่ว่าเข่าจะยังอยู่ที่เดิมแล้วให้จำไว้อย่างหนึ่งนะคะถ้าเป็นหมอนวดที่ดีอย่าจับลูกค้าบ่อยหมายถึงว่าอย่าโยกซ้ายโยกขวาบ่อยๆคือถ้าให้แปะไปแล้วก็คือให้อยู่อย่างนั้นเราเองต้องเป็นคน move ไม่ใช่ลูกค้านะ อ่า